เข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่ามีของอะไรขายบ้างนะคะ ตามแม่ Namthip มาเลยค่ะ ตอนนี้แม่ Namthip ก็อยู่ที่ตลาดนัด ท่าหมื่นรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขนมตาล อันนี้ขนมกล้วยใช่ไหมพี่น้ำมนต์
นี่ขนมแตงนี่ขนม
อ๋อขนมแตง
แตงหรือกล้วย
ขนมแตงจ้า
ขนมตาลขายยังไงคะ
4 อัน 10 บาทจ้า
4 อัน 10เอา50 บาท
50 บาท
จ้ะ นี้50 บาทนะคะ เยอะมากเลยนะคะ จะกินหมดไหมเนี่ย
หมดค่ะไม่หมดไม่หมดเอาไว้พรุ่งนี้ไม่เสียจ้ะ
ไม่เสียใช่ไหมโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ขายไงคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ Namthip อยู่ที่ตลาดนัดท่าหมื่นรามนะคะอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก นี่ค่ะขนมตาลค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฟูนิ่ม อร่อย
สวยมีแรกคันไหมสวย มีแรกคัน
อร่อยค่ะ
ตูมีแรกคันไหมตู
อร่อยอ่ะ หอมตาลนะคะ ข้าวเหนียวถุงละ20นะคะ อย่างละถุงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ปลาสลิดนะคะ ตัวใหญ่มากเลยปลาเค็ม น่าทานมาก อุ้ยกล้วยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ขนมถังแตก ขนมครก นี่ก็เป็นพวกลูกชิ้นปูอัด ไส้กรอก หนูอยากได้หมู3ชั้นอ่ะ อันนี้เป็นไก่นะคะ เป็นไก่ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มพะโล้กันนะคะ เดี๋ยวไว้ซื้อตอนขากลับนะคะ โอ้นี่เนื้อแดดเดียว อยากกินปลาจ่อมอ่ะ มีปลาจ่อมไหมคะ
มีค่ะ
อันนี้เหรอคะปลาจ่อม
นี่มีจ้ะ
อุ้ยปลาจ่อม นี่ น่าทานมากเลยอ่ะ เอา2ถุงค่ะแม่ค้า ได้กินสมใจละ ขอบคุณค่ะ ฮะ อ๋อ มันปูเหรอ เท่าไหร่คะ มันปู
20 บาทจ้ะถุงใหญ่ 50
มันปูนี่ดู มันปู20 บาท เอาไปทำอะไรได้มั่งมันปูเนี่ย
ขยำข้าวกินได้เลย
นี่มันปูนานะคะ เคยเห็นแต่พวกเพื่อนๆทานกัน แม่ Namthip ยังไม่เคยทานเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ได้ทานแน่นอน เอาถุงใหญ่ไปเลยนะคะ
จ้า
นี่ผักหวานนะคะ งามมากๆเลยค่ะ เอาไปทำอะไรกินดีพี่น้ำมนต์ผักหวาน ผักยาว สลัด กระเฉด อันนี้เป็นลูกฟักแมว มะเขือยาว มะระ
พี่
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาแตงแล้วก็มะเขือไปทานกับปลาจ่อมนะคะ
ถุง
อันนี้เป็นพอคอรี่นะคะ ผัก เห็ดฟางนี่ค่ะเห็ดฟางค่ะเห็ดหูหนูนะคะ พริก น่าทานอ่ะมาสดๆเลยเนาะ มะเขือเทศ นี่ผักบุ้งนะคะผักบุ้งนา ผักบุ้งก้านแดงนะคะยอดอวบๆเลยค่ะน่าทานมากๆเลย ใช่เนี่ยค่ะพวกเพื่อนๆที่เยอรมันเขาชอบเอาไปทานกับส้มตำ
อร่อยเขากินกับส้มตำ
เนี่ยยอดผักปัง
ยอดมะละ
ยอดมะระดอกสโหน
ไลฟ์เหมือนกันไม่มี
เนี่ยอันนี้เท่าไหร่คะ10 บาทแต่ว่าอันนี้5 บาทใช่ไหมคะอันนี้10 บาทอ๋อ
อย่างนี้ห้าหมด
จ้ะอันนี้ก็5หมดเลย ใบนางรักนะคะนี่เอาไปแกงหน่อไม้เนาะ อยากกินไปหมด ซื้อไปทั้งหมดนะคะมีดอกสโหนมียอดมะระแล้วก็มีไอเนี้ยอะไรก็ไม่รู้จัก แล้วก็ผักบุ้ง2 กรัมจ่ายไปไม่ถึง1 ยูโรนะคะ30 บาท ถือว่าถูกมากเลยนะคะ
ยามันยอดงอ
อันนี้ผักแว่นนะคะมะกอกนะคะยอดมะกอกแมว
ไม่ใช่
ฮะ
ผักไห่ผักไผ่อะไรเขานะ
ผักไผ่ไม่รู้จักค่ะ เท่าไหร่คะ
10 บาทนะตำลึงก็มีกำนึงนะ
10 บาท อันนี้ก็20 บาทนะคะตำลึงกับยอดมะกอกคุณค่ะเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
ชะอม10 บาทนะคะ ชะอมนี่10 บาทโอ้ถ้าเป็นที่บ้านเราไม่ได้นั้นน่ะแพงมาก หนูนานี่ตัวยังใหญ่เลย
180
หนูนาแต่อันนี้นะคะเดี๋ยวจะไปทำต้มพะโล้ให้เด็กๆหมูสามชั้นขายยังไงคะ
อันนั้นเป็นคอหมูจ้ะสามชั้นจะเป็นแบบนี้
ฮะ
อันนู้นกินเนาะ
อ๋อเหรอ เอาอันนี้สามชั้นเหรอ
นี่จ้ะ
อ๋ออันนี้สามชั้นจะเป็นแบบนี้อ๋อนั้นนึกว่าสามชั้นนะ
อันนั้นเป็นคอจ้ะต้มได้นะจะต้มได้พะโล้
เหรอ อ๋อเอาแบบนั้นดีกว่า
สองชั้นดีกว่ามั้ง
สามชั้นดีกว่าเหรอ
อันนี้มันเยอะเกินเอาเท่าไหร่จ๊ะ
เหรอ นี่ก็จะมีกระเป๋านะคะ100 บาทหลากหลายเลย มีหมวกด้วย
ไม่เอากระเป๋าให้
แล้วก็มีเสื้อนะคะ เสื้อเด็กลายการ์ตูน อันนู้นก็เป็นร้านขายของใช้นะคะ นี่ร้านขายรองเท้า ตลาดนัดที่นี่มีของขายครบเลยนะคะนี่มีแว่นสายตาด้วยโอ้ดีจังเลย
ปวดนะ
ชมร้านนี้สดมาก
มาแล้วอยู่วัดเนินมะเกลือ
เอาอะไรด้วยยาย
มีขนมเทียนนะคะไส้เค็ม
ใส่ยายลอยไปไว้
งามมากปิ้ง
ปิ้งจ้า ลายเลยจ้า
ขนมครกไส้โบราณนะไส้หอม
ใช่
ยังคำ มาเมืองไทยยังไม่ได้กินเลยนี่ไปประกวดมาแล้วนะคะ
จ้าไปมาแล้ว
โอ้ ไก่ย่างข้าวต้มมัดขายยังไงคะ
มัดละ5 บาทจ้ะ
มัดละ5 บาทเอา4 มัดจ้ะ
เราเห็นขาแล้ว
ขนมใส่ไส้เท่าไหร่จ๊ะ
10 บาทจ้ะ
10 บาท เอาขนมใส่ไส้
ขออย่างนี้ไม่ให้ยังเนี่ย
เราซื้อไปฝากลูกสาวนะคะซ่า homemade เฟรนช์ฟรายโอ้ เต้าหู้ทอดน้ำจิ้มราดไปเลยโหนานแล้วไม่ได้กิน